ปลาทองกับเต่า ในตู้กระจกใบใหญ่มีปลาทองตัวเล็กชื่อ เจ้าทอง และเต่าแก่ชื่อ เจ้าเต่า เจ้าทองเป็นปลาที่ว่ายน้ำไปมาอย่างอิสระ ชอบมองดูผู้คนที่มาชมตู้กระจกส่วนเจ้าเต่าเป็นสัตว์ที่เดินช้า แต่มีความฉลาดและใจเย็น วันหนึ่งเจ้าทองกำลังว่ายน้ำไปมาทันใดนั้นมันก็เห็นเจ้าเต่าเดินอยู่บนก้อนหิน เจ้าทองรู้สึกสงสัยว่าทำไมเจ้าเต่าถึงไม่ว่ายน้ำเหมือนมัน เจ้าทองว่ายไปหาเจ้าเต่าถามว่า เจ้าเต่าทำไมเจ้าไม่ว่ายน้ำเหมือนข้าล่ะ เจ้าเต่าตอบว่า ข้าเป็นเต่าไงข้ามีขาไว้เดินบนบกไม่ได้มีครีบไว้ว่ายน้ำเหมือนเจ้า เจ้าทองฟังคำพูดของเจ้าเต่าแล้วรู้สึกตลก มันไม่เคยเห็นสัตว์ที่ไม่ว่ายน้ำมาก่อน เจ้าทองว่ายวนไปรอบๆเจ้าเต่ามองดูเจ้าเต่าเดินไปมาด้วยความสงสัย ในที่สุดเจ้าทองก็เบื่อกับการว่ายวนไปรอบๆเจ้าเต่ามันจึงว่ายกลับไปหาเพื่อนปลาทองตัวอื่นๆ เจ้าทองเล่าเรื่องราวของเจ้าเต่าให้เพื่อนปลาทองฟัง เพื่อนปลาทองต่างก็ขำเจ้าทองที่ไม่รู้ว่าเต่าไม่ใช่สัตว์น้ำ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า โลกกว้างใหญ่ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้จักอีกมากมาย การเรียนรู้ช่วยให้เรารู้จักโลกกว้างขึ้น การเคารพในความแตกต่างเป็นสิ่งที่ดี